สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเกษณีโทรจาก True Call Center หนึ่งสองสี่สองนะคะ
เสียงหน้าไม่ต้องไปพูดถึงนะคะ
ค่ะติดต่อเข้ามาค่ะเพื่อขอแจ้งสิทธิพิเศษนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ติดตั้งอินเทอร์เน็ต True เรียบร้อยแล้ว
ช่วงนี้ที่พี่ไม่ค่อยได้ลงคลิปก็
ของคุณกนกพรสมิตินะคะค่ะตัวนี้ค่ะคุณลูกค้าจะได้ความเร็วอินเทอร์เน็ตบ้านเพิ่มนะคะ
เวลาเราทำแบบไหนแล้วมันไม่ work เพราะพี่พี่ขี้เกียจ
จากความเร็ว ห้าร้อยทับห้าร้อยค่ะเป็น
วันนี้ก็ได้มาเจอหน้ากันจริงๆ
หนึ่งพันทับห้าร้อย ราคาเพียง เก้าสิบเก้า บาทค่ะจะได้ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพัน เมตรคุณลูกค้าสนใจรับไปใช้งานได้เลยนะคะเพิ่มความเร็วเป็น หนึ่งพันทับห้าร้อย สูงสุดเลยค่ะ
พี่จะบอกอะไรให้นะ คนที่มียอดผู้ติดตามยอด follow มากที่สุดก็จะเป็นพี่แป้งสีบิง
ค่ะตอนนี้ยังไม่สนใจนะคะ ได้ค่ะถ้าพบปัญหาการใช้งานค่ะติดต่อ หนึ่งสองสี่สองติดต่อเบอร์นี้ได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ
ก็คือมียอด follow มากที่สุดในประเทศไทยค่ะ เออ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สิบเก้าล้านอะโอ้ไม่สิบเก้าล้านอะก็เอาเป็นว่า เพิ่งเคยเห็นเพิ่งรู้ว่าพี่แป้งนั้นมียอด follow เยอะมากที่สุดนะคะ และหลังจากนั้นวันนี้เราไม่ได้มาวาดรูปนะคะ มาพูดคุยกันต่อหน้า มาพูดคุยกันต่อหน้าต่อตาครับ มาพูดคุยกันต่อหน้าต่อตาเนาะแล้วเราไม่ได้ตั้งใจว่า เราจะมาพูดเกี่ยวกับ ก็คือไม่ได้ตั้งใจที่จะแบบว่าให้มันชัดอะไรขนาดนั้น มันซูมไม่ได้ด้วยอ่ะจะตกกล้องจะตกช่างมันเถอะทุกคนสงสัยใช่ไหมว่าทำไมพี่ไม่ค่อยได้ลงคลิป ก็เพราะว่าพี่ไม่มีเวลาลงคลิป อีกไม่นานก็ใกล้จะเปิดเทอมแล้ว ก็เปิด ยี่สิบ พฤษภานี้ เดี๋ยวบางครั้งพี่ก็ออกมาลงคลิปนะ หนังยังไม่เริ่มครับผม หนังยังไม่เริ่มนะครับ หนังชื่อเรื่องนักล่าแห่งทาส
สวัสดีค่ะเกษณีค่ะจาก True Call Center หนึ่งสองสี่สองนะคะ
กับการตามล่า อืมของไข่มุกม่วงครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่มันยาวมากเลยอ่ะ มันต้องมีหลายท่อนนะให้เราพูดอ่ะ พี่ขี้เกียจทำถึงตอนที่สี่ พี่ขี้เกียจทำถึงภาคสี่ตอนที่หนึ่ง ตอนที่เจ็ดเอาตอนที่เจ็ด เป็นคนขี้ลืม ถ้าอย่างนั้นพูดไปด้วยว่ารูปไปด้วยกันแล้วกันเนาะ ช่วงนี้ พี่ก็จะทำเกินวินาทีแล้ว นี่น่าจะเป็น stream อันแรกที่พี่ได้ทำเกินหนึ่งชั่วโมง ถ้าใครอยากคุยกับพี่จริงๆ ถ้าใครอยากเจอหน้าพี่แบบเต็มๆ ก็รอวิดีโอคลิปหนึ่งนะคะ พี่จะทำบางวันที่พี่ทำค่ะ อันนี้พี่จะทำหนึ่งชั่วโมงนะคะ หนึ่งชั่วโมงเน้นๆนะ ฉันก็แค่ทำดวงตา ฉันมันแปลกอะไรตรงนี้ เดี๋ยวคนดูดวงตาตัวเองก่อนนะ ดูตัวเองในรูปสิ มันกำลังจะซ้อนไปเรื่อยนะครับ มันจ้ามากเลย โอ้แสงส่องสว่างทำให้หน้าฉันขาวขึ้น ทุกคนกล้าเอาไฟฉายส่องตาตัวเองไหม ถ้าทุกคนไม่กล้าเดี๋ยวพี่ลองให้
อืม
เห็นที่ส่องเปล่า
อะไรไม่เห็นไม่รู้จัก
ส่องที่หู
ไม่เห็นไม่รู้จัก ไม่รู้เรื่อง
ปรากฏว่าหาไม่เจอครับผม ช่างมันเถอะ ทุกคนเคยเชื่อแบบพี่ไหมคะว่า ดวงตาข้างในเรายังมีอีกซ้อนอีกอันหนึ่งนะคะ มันจะเป็นแบบว่า เอ่ม เป็นตากลมโตสีดำๆอ่ะ ดำๆแบบดำมากๆเลย พอเราดวง พอเราเอาไฟฉายไปส่องที่ดวงตาเราใช่ไหม ดวงตาที่อยู่ในตาอีกในตาอีกอันหนึ่งอ่ะ มันจะแฟบลงเล็กประมาณนี้เลย เล็กมาก เล็กมากแบบ เมื่อเราออกดวงตามันก็จะโต แต่พี่ว่าพี่ไม่ทำดีกว่านะ แสบตา ถ้าอย่างนั้นเอาเป็นว่าพี่ไม่ค่อย stream อะ มาแล้ว ไม่มีไร ไปอย่าเพิ่งดับนะ สงสัยวันนี้พี่ไม่ได้ พี่ไม่ได้ทำเป็นชั่วโมงไง เพราะว่าขี้เกียจวาดรูป อาจารย์พูดยัง มันเร็วมาก ก็เอาไว้ว่าขอจบแค่นี้นะคะ ขอไปกินขนมก่อนขี้เกียจ